วัสดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่อง ถ้าจะลดคอเลสเตอรอลมีผักอะไรบ้างที่ช่วยได้มาก นะครับมีผักโขมและบรอกโคลีช่วยลดคอเลสเตอรอล นะครับ ผักโขมและและบรอกโคลี ถ้าเรารับประทานเข้าไปในมื้ออาหารเพิ่มเข้าไปในมื้ออาหารเพื่อช่วยลดคอเลสเตอรอลในร่างกายได้ หลังจากที่ บางคนมีคอเลสเตอรอลในเลือดสูงและมีความเสี่ยงอะไรพวกนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นต้องหันมารับประทาน ผักชนิดนี้จะดีมาก เคยมีรายงานนักเตะในประเทศอังกฤษ นะครับอยู่ๆก็เล่นฟุตบอลอยู่ดีๆก็เสียชีวิตกระทันหัน แล้วก็หมอโรคหัวใจก็แนะนำให้รับประทานผักโขมและบรอกโคลีเนี่ย เข้าไปในมื้ออาหารจะช่วยป้องกันได้ นะครับ แต่คนที่เสียชีวิตคนคนที่อยู่ๆก็ล้มลงไปนี่ปรากฏว่าสามารถกู้ชีวิตขึ้นมาได้โดย ซี พี อาร์ นะครับหลังจากนั้นเขาก็เปลี่ยนวิถีชีวิตโดยการหันมารับประทานตามที่แพทย์แนะนำ นะครับ ก่อนหน้านี้แม้เขาจะไม่มีประวัติปัญหาเกี่ยวกับคอเลสเตอรอลหรือความดันโลหิตเลย ยังแดยังดูแลสุขภาพอย่างดี กินมังสวิรัติโดยซ้ำว่ายน้ำสัปดาห์ละสามครั้งเล่นฟิตเนสและกอล์ฟเป็นประจำรวมถึงไม่สูบบุหรี่ด้วย แต่พบในภายหลังการตรวจหลอดเลือดหัวใจพบว่า คนดังกล่าวมีหลอดเลือดหัวใจอุดตันจากหัวใจขาดเลือดซึ่งเป็นสาเหตุของหัวใจวายในขณะออกกำลังกายเล่นฟุตบอลอะไรพวกนี้ นั้นคำแนะนำจากแพทย์คือให้เพิ่มอาหารที่มีประโยชน์โดยเฉพาะผักใบเขียวอย่างผักโขมและบรอกโคลีซึ่งช่วยลดคอเลสเตอรอลได้อย่างมาก นะครับ แล้วก็เพิ่มผักผลไม้ก็ด้วย ผักใบเขียวอย่างอื่นเข้าไปด้วย นะครับรวมถึงปรับเปลี่ยนการกินลดไขมันอิ่มตัวเปลี่ยนมาใช้มาการีนไขมันต่ำและเริ่มใส่ใจปริมาณโซเดียมในร่างกาย ในอาหารแปรรูป นะครับอาหารพื้นฐานอย่างขนมปังมีเกลือแฝงอยู่ซึ่งเป็นสิ่งหลายคนมองข้าม นะครับ ก็หันมารับประทานได้ นะครับ แล้วก็ บางคนที่ชอบความหวานฮอตฮอตเดิลก็เลือกบริโภคช็อกโกแลตอย่างพอดี และความน่ากลัวของหัวใจวายคือมันมาแบบไม่มีสัญญาณเตือนเพราะฉะนั้นต้องระวัง นะครับถ้าไม่รีบป้องกันตั้งแต่วันนี้โดยเฉพาะเรื่องอาหารการออกกำลังกายแล้วก็ความเครียด บุหรี่ นะครับ แม้คนดังกล่าวที่นักฟุตบอลดังกล่าวไม่เคยกินของทอดบ่อยเลย สั่งอาหารอินเดียนานๆที ไม่เติมเกลือไม่สูบบุหรี่และดื่มไวน์แดงเฉพาะตอนออกไปร้านอาหาร ก็ยังมีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจได้ เห็นหรือยัง แต่ก็มีตัวอย่างอีก มีคนไข้อยู่คนหนึ่ง มีอายุแค่ สี่สิบ ต้นๆเองนะครับ มีไขมันในเลือดสูง ไม่มีความดันสูง ไม่มีเบาหวาน ไม่มีประวัติโรคหลอดเลือดในครอบครัว อยู่ๆก็มีแต่ไขมันในเลือดสูงอย่างเดียว แต่ไม่ แต่ไม่ค่อยกินยาสม่ำเสมอ ปรากฏว่าเส้นเลือดสมองแตกได้ แตกมาก ต้องผ่าตัด เพราะเนื่องจากสมองบวมมาก เพื่อเอาก้อนเลือดออก อะไรพวกนี้ มีตัวอย่างให้เห็นเยอะแยะ เพราะฉะนั้นต้องระวังอย่างมาก อาหารนี่ก็ต้องพิถีพิถันหน่อย แล้วก็อย่าประมาท แม้เราจะดูแลตัวเองดียังไงก็ยังเกิดโรคหลอดเลือดได้เสมอ ต้องตรวจเช็คร่างกายสม่ำเสมอด้วย โดยเฉพาะอายุเกิน สี่สิบ ไปแล้วอะไรพวกนี้นะครับ เช็คสุขภาพหัวใจสุขภาพหลอดเลือดซะนะครับ สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ